เป็นเหลาป้าลำบากพอน้องเปิ้ล ท่านตัวขนาดให้ครูมา
แชะ ไม่เขาก็ถีบเลย
บ้ามันแพ้เลย ก็แพ้ได้เหรอ
ดีนะเนี่ยปลาส้มเนี่ยหลอดถุง
แต่ว่ามาเล่น อย่างน้อยเลยตามไปจุกนะ
20% จากค่าตัวนะ
เรื่องมาหาเดี๋ยวเขาเปิดนะโอเคนะ
จังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน
เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน โดยถือว่าการแข่งขันกีฬาต้านภัยตั้งคัพครั้งที่หนึ่งณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ ขอขอบคุณท่านประธานนะครับแต่
รวมใจเป็นหนึ่งเดียวของนักเรียน
มาต้องเสียน้ำเวลาต้องรวมแรงรวมใจ ตามนำไปไทยแย่ระสำย่ำแย่บาง
การแข่งขัน ฟุตบอลเรื่องเหงื่ออยู่นะครับเป็นการอบอุ่นร่างกาย